ปกตินะครับพี่
อ๋อ อันนี้คือ
แต่รหัสที่ใช้สมมติถ้า config มันหลุดก็เข้ามาสู่หน้าจอปกติเลย
ครับ
แล้วกดโปรแกรมค้างครับ ครับใส่รหัส354ครับ
354
ครับเข้ามาที่มันจะขึ้นเมนู maintenance นะครับ
ครับ
กดเซต แล้วกดไล่ลงมาที่ ตอนแรกให้ดูที่ตัว parser ก่อนซึ่งเป็น ตัว interface ครับ config parser กด set
ครับ
คราวนี้ตัวที่เราต้อง on ก็คือตัวที่3อ๋อไม่ใช่ ตัวที่3กับตัวที่4
สาม
3 on เวลา on ก็กดลูกศรขึ้น กับกดลูกศรลงนั้นขึ้น
อ๋อ
yes แล้วกด
ครับ <coughs>
ตัวที่3กับตัวที่4ต้องเป็น yes
ครับ
ครับ
ก็คือหลักๆคือ3
กดไปเรื่อยๆใช่ครับ
4ใช่ไหมครับ อันนี้หมายถึงว่า
เสร็จแล้วพอเสร็จตัวนี้เสร็จแล้วก็มาที่ตัว Cabinet Option นะครับ
Cabinet Option
ครับผม พารามิเตอร์มันก็จะมีตัว Exhaust Motor มันจะต้องเป็น DC ทีนี้เรากดเซตไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ เราลูกศรขึ้นลง ตัว Draft Motor ต้องเป็น DC ตัว ถ่ายคลิปไว้ก็ได้ครับแล้วก็เซตให้มันเป็นเฉพาะที่ตัวที่เป็น ที่จะใช้ครับมันก็จะเป็นอย่าง Socket Motor ก็ต้องเป็น yes
อ่า
ครับ ตัว Exhaust Bar ก็ต้องเป็น yes ครับ คือค่าเซตให้ได้ตาม เป็น yes ตามค่าที่เรา config ไว้ครับ
ที่ใช้จริงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
ถ้าตัวไหนที่มันไม่มี port ก็ไม่เกี่ยวกับของเรา
ใช่ใช่ ครับ
อันนี้ต้องเซตทุกครั้งที่มันไฟกระชากครับหรือว่า
เซตทุกครั้งที่มันมีปัญหาครับ
อืม
พอเสร็จแล้วก็กดเซตครับ
เซต
ครับมันก็จะเด้งกลับมาสู่หน้าจอเดิม
ครับ
ครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งถ้ามันหลุดก็คือถ้ามันไม่หลุดเราก็ไม่ต้องไป เซตอะไรครับตัว part box
ครับบอก
ก็ไล่พารามิเตอร์ตามนี้เลย
อันนี้ขวาซ้าย
ครับถ้ามันนอนตามนี้ก็ถือว่าโอเค ครับ
อ๋อ
ลอง
ตอนแรกที่มันขึ้นว่าอะไรครับพอดีผมไม่
ตอนที่มันขึ้นอย่างนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ
ที่หมายถึงว่าไอ้ที่มันเสียที่เราต้องเข้าตัวเนี้ยครับคือที่
ตัวประตูไม่สามารถเปิดได้ครับ
อ๋อ 3 4 3 5 4
เราจะลอง reset
Buzzer 3กับ4ใช่ไหมครับตัวนี้
ครับ
โอเค
เดี๋ยวนะครับขอปิด ครับอาการเป็นอย่างนี้
อ๋อก็คือตัว
คือตัวประตูไม่สามารถ
3 4เมื่อกี้
เปิดได้เพราะว่า interface มันหยุดมัน config มันหาย
ครับ
เราต้องเข้าไปครับ ลองดูก็ได้ครับ
เซฟ ก็มาที่โปรแกรมนะครับ
ครับ กดค้างไว้ ที่3ใส่รหัสครับ3
อ๋อ 3 5 4นะครับ
5ครับผมกด yes แล้วก็กด set ครับ
เซฟ
ครับกดลูก
ก็
ไม่ใช่ครับกดลูกศรขึ้นกด
โอ้โทษ
yes เดียวครับ กดลูกศรขึ้นลง กดลูกศรลงครับ มันจะเจอคำว่า parser ครับ แล้วกดเซตครับ อันนี้กดลูกศร น่าจะกดเซตนะครับกด
เซตไหมครับเซต
ไป set yes ที่ number 3ครับ ครับกดเซต ครับ ครับแล้วกดเซตไปเรื่อยๆครับ ครับ ครับ เสร็จแล้วครับแล้วคราวนี้ไปไล่ตัว
อ๋อ test
option ครับกดลูกศรขึ้นครับ นี่แหละครับกดเซตครับ อันนี้กดลูกศรขึ้นลงครับ กดลูกศรลงครับ กดลูกศรเรื่อยๆเราก็จะไล่ตามค่า config ของเขาครับ
เป็น output UV lamp เราไม่มีอยู่แล้ว
ครับถ้า config มันเป็นไปตามค่าที่เราจดไว้เราสั่งคลิกไว้ มันก็คือปกติก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงค่าอะไร แค่เราเช็คดูเฉยๆว่าค่ามันยังเป็นปกติ ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อถ้าเมื่อกี้ถ้าผมเปลี่ยนเป็น no ก็คือเราก็ไม่ต้องใช้ password ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ กดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ถ้ากดแล้วไม่ไปก็แสดงว่าหมดแล้ว
หมดแล้ว
กด set อีกครั้งหนึ่งครับกด
ก็ออกเลย
set ครับ set
อ๋อขอโทษครับ
ครับ เอากด ESC ก็ได้ แล้วคราวนี้ตัวนี้ก็คือ อีกตัวหนึ่งที่มันมีโอกาสเวลา config มันหายมันมีโอกาสที่จะหายไปด้วยคือการติดตั้งตัว พารามิเตอร์ของ part block ทั้งสองข้าง
ครับ
ก็กด ครับ อันนี้ของ left part block
อ่า
ครับ อันนี้ของ right part block
ครับ
ครับผม ครับ
มันต้องเป็น yes ตลอดนะครับ
ใช่ใช่
ครับ
แต่คราวนี้มาดูว่าไอ้ตัว part block อย่างของ left มันจะมีอะไรบ้างเนาะ เรากดลูกศรขึ้นลงครับ มันจะมีแค่ left อย่างเดียวที่เป็น yes ครับ ตัว right part block ก็เหมือนกัน พารามิเตอร์มันก็จะมีแค่ right part block เดียวที่ทดสอบเป็น yes ส่วนตัวอื่นต้องเป็น no
หมายถึงว่าถ้าเป็นพวกนี้คือเพิ่มประตูที่สามประตูที่สี่ประมาณนี้
ใช่ใช่ครับผม ครับ ครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นค่า timer ครับ Timer คือการหน่วงเวลาการเปิดครับ
อืม
ในของตัว external door
ก็คืออย่างละ5 วิใช่ไหมครับ
external ใช่ครับเราสามารถ ตั้งค่าได้ว่าเราต้องการให้เขาหน่วงเวลาเท่าไหร่
ครับ
ครับ
แต่อันนี้ไม่ควรไปแตะมันนะ <laughs>
ครับผม แล้วส่วนใหญ่ที่ต้องทำก็จะมีเพียงแค่
โอเค เข้าไป parser
config parser ครับผมแล้วก็ไป
อ่า
reset ตัว option
ครับ
แล้วก็ดูตัว passport ว่ามัน
ตัดออก
config ไว้ถูกต้องหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อ๋อครับ
พอเสร็จปั๊บก็ออกครับ ครับ
โอเค
ประตูก็สามารถเปิดปิดได้
อ๋อโอเคนี่ก็เรียบร้อย ครับเดี๋ยวผมไปทวนคลิปอีกที
ครับก็ส่วนใหญ่ ครับผมส่วนใหญ่มันจะเจอ เวลา config หลุดก็จะเป็นแค่นี้ครับ
อ๋อครับ
ครับ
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 ครับผมครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่